ภรรยาคนนั้นแสนดีนะ เช้ามาตื่นแต่ตี 4ตี 5ทำกับข้าวให้ลูก พาลูกไปส่งโรงเรียนแล้วก็ดูแลบ้านแล้วก็เป็นแม่ศรีเรือนเป็นผู้หญิงที่ดีซื่อสัตย์แต่ทำไมสามียังบอกเลิกได้ สามียังขอหย่าได้สามียังนอกใจได้ เพราะเรื่องแบบนี้ ภรรยาคนนั้นกระตุ้นอีโก้สามีไม่เป็น แต่ไปทำลายอีโก้เขาจนย่อยยับ โดยที่ภรรยาไม่รู้ตัว เพราะวันๆภรรยาคนนี้โฟกัสแต่งานบ้านเลี้ยงลูกทำสวน แต่สิ่งที่เป็นหน้าที่สำคัญของภรรยากลับไม่เคยปฏิวัติตัวเองทำให้หันหลังมาอีกทีสามีไปนอกใจ ใครไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็จะโทษว่าสามีคนนั้นชั่วที่เลิกกับผู้หญิงคนนี้แล้วไปนอกใจอะไรแบบนี้ ใครที่วันนี้เป็นภรรยาที่เป็นแม่บ้านไม่มีรายได้โฟกัสที่การเลี้ยงลูกทำงานบ้านอย่างเดียวอ่ะครูขอให้ใช้สติคิดดีๆ เพราะวันนี้เราไม่ได้อยู่ในยุคเบบี้บูมในยุคเบบี้บูมเราต้องยอมรับว่าโอกาสที่ผู้หญิงจะออกมาทำงานนอกบ้าน หรือว่าอยู่ในบ้านแล้วสร้างรายได้ได้มันเป็นศูนย์ แต่เชื่อมาครูอ่ะเคยเห็นผู้หญิงอายุ 86 กับ 74อ่ะก็คือผู้หญิงเกิดในยุคเบบี้บูมอ่ะแต่คือแบบผู้หญิงรุ่นอย่างครูก็สู้ไม่ได้ คือไงสวยรวยรวยจากความรวยของตัวเองรวยแบบ self-made สร้างตัวนะ คือหมายความว่าไงหมายความว่าผู้หญิงยุคเบบี้บูมเขาไม่มีออนไลน์เขาไม่มีโซเชียลเขาไม่มีเว็บไซต์เขาไม่มีการติดต่อโทรคมนาคมอะไรที่จะทำให้เขาเกิดความรวย ความรวยสมัยนั้นย่องยอมรับว่ามันต้องใช้เงินทุนและมันมีความยาก แต่วันนี้เราเกิดมาในยุคออนไลน์อ่ะทำไมเราไม่คว้าไว้อ่ะภรรยาที่เป็นแม่บ้านที่ชอบมีข้ออ้างว่าก็หนูเลี้ยงลูกก็หนูต้องทำงานบ้านก็หนูต้องปัดกวาดเช็ดถูป้อนข้าวลูกอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณจะเป็นอย่างนี้ต่อไปนานๆ คุณต้องยอมรับให้ได้ถ้าวันหนึ่งสามีจะมีมือที่สามีเมียน้อย เราจะหมดอำนาจทันทีเลย หมดอำนาจการต่อรองหมดอำนาจอิทธิพลในใจของสามีไม่สามารถสร้างสิ่งมัดใจให้กับสามีได้ ต้องคิดดูดีๆนะ